ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram พี่น้อง Bai Buriram ก็มาอีกแล้วนะคะ พี่น้อง วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องชีวิตเมียฝรั่งพี่น้องนะคะไผๆก็สอบถามมานะคะ เจ้าอยู่จังใดกินจังใดแม่ใหญ่ใบพี่มันว่า นี่นะคะเพื่อนๆบางคนก็ไม่รู้ว่าการกินอยู่ของเราอยู่อย่างไรนะคะเพื่อนๆเนาะบางคนเป็น FC ใหม่เนาะเข้ามาแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องราวที่ไปที่มานะคะ ของพี่ใบบุรีรัมย์เนาะพี่น้องเนาะเราก็เป็นคนบ้านๆธรรมดานี่แหละค่ะเพื่อนเป็นคนบ้านๆนะคะที่ละเหตุละเหได้มาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ได้หลายปีเติบแล้วพี่น้องจนได้เป็น citizen แล้วนะคะ คนก็ถามมาพี่น้องว่าบ่เห็นทำงานทำการเห็นแต่ไปหาถ่ายคลิปเนาะค่ะเพื่อนเนาะบางคน คนที่ไม่รู้นะคะเพื่อนเนาะเห็นแต่ในโซเชียลเห็นวันไหนก็ไปถ่ายคลิปนะคะ เห็นว่าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะคะเพื่อนๆเนาะคนเฮาก็ได้นะคะเนาะมาเว้าพื้นเพิ่นนั่นกาเพิ่นบอกว่าบ้าบ้าเพิ่นว่าได้ยินไหมพี่น้องเมื่อกี้เสียงกา จนได้บอกว่าบ้านะคะ พี่น้อง บางคนเห็นอยู่ตามข้างทางในเมืองนี่พี่น้องพี่ไปไปยืนถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะถ่ายคลิปถ่ายอะไรอยู่ในเมืองนี้ตามถนนตามสวนตาม park อยู่คนเดียวพี่น้อง เขาก็หาว่าเฮาบ้าคือกันแหละพี่น้อง บ้าไม่ทำการทำงานนะเพื่อนๆเฮ็ดคิดมาแล้วก็น้อยใจนะคะ บางทีเราก็น้อยใจกับคำพูดของคนบางคนนะคะ ที่พูดไม่คิดนะคะเพื่อนเนาะว่าการที่เราอยากจะเป็น YouTube นะคะ อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นั่นเพื่อน การที่จะเป็นยูทูบเบอร์ได้คุณจะต้องถ่ายคลิปนะคะ และการที่จะเป็น YouTube Partner ได้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพื่อนๆก่อนที่จะผ่านมาถึงจุดจุดนี้นะเพื่อนๆเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเนาะพี่ใบเริ่มต้นจากการที่ทำ YouTube ครั้งแรกนะคะ จากการที่พูดไม่เป็นเลยนะคะ การที่พูดไม่เป็น พูดไม่เป็นคำว่าพูดไม่เป็นคืออะไร คือการ present ตัวเองนะคะ ครั้งแรกนะคะ สวัสดีค่ะ อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคำพูดที่ เขาเรียกว่าคนไม่มีประสบการณ์เนาะเพื่อนๆno experience นะคะ พอเริ่มครั้งแรกจากคน no name นะคะ ไม่มีใครรู้จักเลยนะคะ ปั้นเนื้อปั้นตัวมาจนได้ครบ 1,000 sub นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพื่อนๆไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ การที่จะผ่านเป็น YouTube Partner การที่จะผ่านโปรแกรมที่จะเป็น YouTube นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ บุกบ่าฝ่าฟันมานะคะ จนผ่าน 1,000 sub และก็ไลฟ์สดจนผ่าน 4,000 ชั่วโมงนะเพื่อนๆความที่อยากเป็น YouTube นะคะ และจะต้องถ่ายคลิปขยันลงคลิปนะคะ พอผ่านโปรแกรมนี้มาได้ก็จะต้องลงคลิปเพื่อจะให้ได้ PIN number นะคะ หรือว่า PIN เพื่อที่จะรับเงิน YouTube นั่นแหละค่ะเพื่อน และเมื่อเช้านี้พี่ใบเพิ่งจะได้รับเงินนะคะ แต่ว่าช่อง Bai Buriram ไม่ได้ปังนะเพื่อนๆการที่ว่าบางคนนะคะทำ YouTube เพื่อจะให้รวยนะเพื่อนๆก็ต้องคิดนิดหนึ่งนะคะ การที่จะทำ YouTube แล้วได้เงินเยอะ คุณจะต้องปังจริงๆนะเพื่อนๆ ถ้าคุณไม่ปังคุณมียอดวิวหลักสิบเนี่ยคุณต้องทำใจนิดหนึ่งว่ามันได้เงินยากนะคะ เพราะว่าพี่ใบเนี่ยยอดวิวหลักสิบพี่น้อง แต่ว่าทำไมถึงได้เงิน เพราะว่าเราขยันลงคลิปนะคะ ไม่ใช่วันละคลิปนะคะ บางวันก็2คลิป3คลิปนะคะ แต่ว่าคุณพี่ยูก็ใจดำเกินนะคะ ไม่เปิดการมองเห็นให้เลยนะคะ น้อยใจเด้พี่ยูเอ้ย นี่นะคะวันนี้นะคะเมียฝรั่งออสซี่นะคะ ผู้สาวขาเลาะนะคะ แต่เก่าแต่ก่อนนะคะเพื่อนวันนี้ก็มาปลดปล่อยนิดนึงพี่น้องก็มีคนชอบสอบถามมาว่าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะพี่น้องนี่ก็การเป็นยูทูบเบอร์ก็เป็นงานอดิเรกนะคะ เป็นงานอดิเรกอันหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราได้ผ่อนคลายนะคะ ได้ปลดปล่อยพี่น้องได้พบปะผู้คนนะคะในสื่อโซเชียลนะคะเพื่อนๆ และก็ตอนนี้ก็กำลังปั้นเพจอยู่นะคะ ตอนนี้ในเพจผ่านผู้ติดตามมาได้ 3,000 คนแล้วพี่น้อง ขาดอีก 7,000 คนพี่น้อง มือไทยสิพานนะคะไปร่วมกดติดตามเพจ Bai Buriram Facebook เพจด้วยนะคะ ใครที่เป็น FC ใน YouTube นะคะเพื่อนเนาะฝากช่องเพจ Bai Buriram ในเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ